สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็นำข่าวเด็ดๆเอามาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาไปจับสัญญาณคล้ายๆน้ำท่วมปีซ้ำจะซ้ำรอยปี54หรือไม่นั่นเองว่า ดูว่าสัญญาณในครั้งนี้จะพอมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนั่นเองเพราะว่าเราก็จะมาเตือนปี 2565 กันนั่นเองโดยรองศาสตราจารย์ดร.เสรีก็ได้มาจับสัญญาณพายุฝนมาเร็วลุ้นต้นพฤษภาคมหากลานีญาลากยาวออกไปโอกาสเกิดซ้ำรอยปี 2554 หรือฝนตกเหมือนปีที่แล้วแจ้งให้ประชาชนว่าจะทำอย่างไรให้รู้ตัวก่อนและถ้ามีสัญญาณมากกว่า 70% คล้ายน้ำท่วมใหญ่ซ้ำรอยปี 54 เราจะทำกันอย่างไรต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะสายเกินไปนั่นเองครับผมก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีสุภราทิตผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศภัยพิบัติม.รังสิตก็ได้เผยว่าพายุลูกแรกไทยเจอแล้วและไปสลายที่เวียดนาม ผลกระทบทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานมีฝนตกและขณะนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ไม่ใช่ดีเปรสชันอาจจะเป็นหย่อมซึ่งในขณะนี้กำลังจะเข้าทางภาคใต้เข้าทางสุราษฎร์ธานีมาสลายตัวที่จังหวัดชุมพรนี่คือลูกที่2กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้มองว่าไม่น่าจะเป็นพายุดีเปรสชัน ช่วงนี้อยู่ในลานีญาจะทำให้เกิดพายุง่ายเนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลจะสูงขึ้นผิดปกติจะมีโอกาสเกิดพายุได้มากกว่าปกติและความกดอากาศสูงเข้ามาคล้ายกับปี 2554 ฝนจะมาเร็วขึ้นร้อนจะสั้นลงน้ำในเขื่อนปัจจุบันนี้เมื่อเทียบกับปี 2554 นั้นมีน้อยกว่าดังนั้นเมื่อมองว่าหากฝนตกแล้วจะมีการพร่องระบายน้ำในเขื่อนนั้นมีน้อยเพียงแต่ว่าถ้าตกใต้อ่างก็จะแรงทำอะไรไม่ได้รองดร.เสรีกล่าวว่าตอนนี้เรามีเวลาประมาณ 3-4 เดือนผู้บริหารน้ำต้องรู้ว่าฝนตกเท่ากับปริมาณปี 2554 หรือไม่จะต้องทราบว่าจะเอาน้ำไปไว้ที่ไหนหนึ่งก็คือถ้าตกบริเวณเหนือเขื่อนแน่นอนเขื่อนสามารถเก็บน้ำได้ยังมีพื้นที่เหลือเพียงพอแต่ถ้าตกใต้เขื่อนจะต้องรู้ว่าจะนำน้ำไปไว้ที่ไหนแล้วจะระบายไปที่ไหนต้องเตรียมแผนบอกประชาชนเพราะการตกใต้เขื่อนหมายความว่าทุกคนได้รับความเสียหายแน่นอนหากจะจัดไปในทิศทางไหนทางนั้นก็จะเสียหายอย่างน้อยผู้ใหญ่จะต้องมีคำตอบอยู่ในมือไว้ก่อนครั้งที่แล้วปี 2554 เราไม่ได้มีแผน น้ำผ่านมาแล้วจะมาเสียหายอย่างไรไม่ได้ทำการบ้านไว้เลยก็เหมือนตอนนี้ ยังไม่ทราบเลยว่าผู้บริหารได้เตรียมแผนอะไรไว้บ้างก็ลำบากเนื่องจากตอนนี้มีสัญญาณเตือนมาแล้วมีความเสี่ยงแม้ว่าจะน้อยกว่า 30% เราก็ต้องบริหารคำถามก็คือว่าถ้าน้ำมามากเหมือนปี 2554 หรือเหมือนปีที่แล้วเพราะแค่ปีที่แล้วก็เหนื่อยแล้วอยากให้เตรียมการแล้วแจ้งประชาชนว่าจะทำอย่างไรให้รู้ตัวก่อนแล้วถ้ามีสัญญาณมากกว่า 70% จะทำอย่างไรจะต้องเตรียม ทั้ง แผน 1 แผน 2 อย่างไร กล่าวต่อไปว่าลานีญายังแรงทำให้ฤดูฝนเร็วกว่าปกติฝนก็เยอะที่เห็นมาช่วงก่อนฤดูฝนก็จะเป็นสัญญาณน้ำท่วมใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่ครบสัญญาณข้อที่2ก็คือระดับความรุนแรงของลานีญาจะต่อหรือไม่ถึงปลายปีซึ่งตรงนี้คาดได้ยากซึ่งเป็นปัจจัยที่2ที่ยังไม่มาต้องจับสัญญาณอีกทีประมาณเดือนพฤษภาคมจะชัดเจนว่าประเทศไทยจะลานีญาต่อยาวหรือไม่ถ้าต่อยาวน้ำจะท่วมแน่นอนนั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวข่าวทั้งหมดที่เราเอามาแจ้งเตือนสำหรับทุกคนที่เรียนรู้ไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในครั้งเมื่อน้ำท่วมใหญ่ของปี 54 นั่นเองครับนี่ก็คือสัญญาณเตือนภัยสำหรับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ